ไป
สวัสดี พูดเดี๋ยวพูดต่อ
สวัสดีครับเราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC oakza กันนะครับก่อนอื่นถ้าต้อง register ตามรหัส134134 แล้วก็ท่านเล่นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ นี่
แล้วก็ login นะ134ไม่ก็สองครั้งสองครั้งจะผิดนะฮะแล้วมือตีหาพองเนี่ยครับ
อุ้ยเชี่ย โทษครับ
นะ ก็ลองเขียนเสร็จนะฮะ
เขียนแป๊บเดียว
อันนี้เซิร์ฟเปิดใหม่นะ
เฮ้ย
PUBG spawn ไม่มีมันเปลี่ยนนะแต่ map มันเสียนะครับ
อ้าวเชี่ยสลับ เอาเลยนะครับ
มันพิมพ์นานเลยครับ
มันสลับสีกันเมื่อกี้
โอ้โหคุณ
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้จะอ่านไปครบนะ
อันนี้สตาฟนะครับ อันนี้เจ้าของ
staff คือ โย power bar
อันนี้คือตัวผมนะครับ นี่ครับ นี่ตัวผมชึบชึบ
นี่คือตัวผมนะออมเทพนะฮะ
นี่ครับออมกากครับ
กากเปียเธอสิ
นี่ครับแจกของทองนะครับ แจกของทองแล้วก็มี
พวก อุปกรณ์เหล็กนะฮะ
อุปกรณ์เหล็กนะครับ
บางทีลาวาแล้วเนี่ยเขามีถังขยะให้นะ หรือบินนะมันก็คือถังขยะนั่นเอง
อ่ะ
แล้วก็พวกอุปกรณ์สร้างบ้านนะ
ตรงนี้ก็เป็น นี่ครับ เป็นใช้เป็น command block นะครับ
ก็มีเนื้อหมูเผื่อหิวใน เกมได้ก็มากินกันได้นะฮะนี่คือ warp zone นะใกล้ๆเกิดเลย
หาแร่หาหิน อุ้ย
หาแรกหาหินนะ เข้าเลยเข้าแล้วเดี๋ยวขอโทษทีนะมันจะแหลกหน่อย
เข้าไม่ได้ อ๋อรู้แล้วมันเป็นไร
ทำไมมัน
จอบพัง
อ๋อไม่เป็นไร shop มันอยู่ข้างหน้านี่หว่า shop สร้างอยู่ข้างหน้า
ช็อป
มันก็พังหมดเลยดิประตูอีเวนต์ก็พังนะฮะ กูว่าแล้วครับ
ต้องหลายจกนกเลยครับ
แค่วางน้ำนะฮะเขามาวางน้ำใหม่เขาวางในกลางนะฮะ
ครับ อ๋อ น้ำแม่งขึ้นมาเองครับ
อีเวนต์นะก็คือประตู bedrock นะมันล็อกนะฮะ
เดี๋ยวเราจ้ำขึ้นไปเลยนะครับ JU
คุณใช้เข็มทิศดีครับ
แปะ ทับจ้ำก็ได้ GUME โป๊ะ อุ้ย
ผมกับผมทับ speed นะไฟ speed ดับ5แล้วกันจะได้บินเร็วๆถึง shop นะก็รับผ่านปรับเป็นระดับหนึ่งเหมือนเดิม
โอ้ย เอาสีก็พอแล้ว
ครับก็ต้องการคนช่วยทำนะมันของมันเยอะก่อนจะพิมพ์เสร็จนะฮะ
นี่ครับนี่คือโพลของเรานะครับ
ผม ก็ให้ OP ไปทำนะ
เฮ้ย30ต้อง40ดิวะ
ใช่เหรอ ก็แก้เลยเสร็จแล้วนะให้ OP ทำ shop แล้วก็จะปลด OP เดี๋ยวก็จะให้เป็นโพลิสแทนนะฮะ
โพลิสนะครับ เอ้ย ให้เป็น OP 1เดือนนะครับ
OP เถื่อนมันมีด้วยเอาเซิร์ฟเรา
เฮ้ย
ให้ไป
OP 7วันนะครับ1อาทิตย์
1อาทิตย์ นะครับ
เสกอะไรคุณก็เชิญนะครับ
ก็อย่าเข้าประตูวาร์ปมากนะมันจะ lag นะฮะ มันทำให้ lag นะฮะ
เฮ้ย แป๊บนึงครับ
ร้อยเปิด Colo นะครับผม
ต้องการคนออกค่า Colo มากเลย
โอเคไม่ lag แล้วนะฮะ เข้ามาที่วาร์ปจะไม่ lag แล้ว
ครับ
โอเคอันใครเขียนวะเนี่ย อี item นะฮะ แล้วนี่ครับที่อัพของ EXP มาดูครับ
นี่ครับ
นี่ฮะ EXP ฮะ
ทับ game mode 0นะครับ เอาละ
คนที่มี game mode แล้วกด EXP กดไม่ได้
นี่ครับ
และ
ได้แล้วครับ
โอครับมาอ่านนี้นะอ่านนี้มาอ่านนี้มาอ่านนี้มาอ่านนี้อ่านป้ายของ
ออกครับ
ไม่อ่านเลยครับไม่อ่านเลยครับ
ว่าอินครับ
วันนี้ลงว่าอินนะเดี๋ยวก็ลงอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
วันแรกให้ขอแรกวันแรกของมึงพัน
เราจะไปชมที่ไหนกันต่อดีครับ
ไปพาไปชม
ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
อีเวนต์ก็พังไม่รู้ถ้าชมมันดี
ขอจบคลิปไปแค่นี้
เอ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
อ้าวเร็วเลยดิ
เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยนี่คือ
อันไหนอีกอะ
มานี่สิ
donate เสร็จยังวะ
เน็ตยังอันนี้เราเน็ตฝั่งนี้เราเน็ตอยู่ตรงบินอยู่ตรงฝั่งนี้อ่ะ
นี่ donate อยู่นี่
นี่ครับตัวเน็ตนะฮะ
ดูได้เลยครับ
นะฮะ OP 600ครับเขียนผิดนะฮะ OP 600 อก 600ฮะ600
มี 500
500 ช่างแม่คุณเติมเท่าไหร่ก็ได้ฮะ
โอเคครับ มาครับ
แล้วก็นี่ฮะแล้วก็นี่คือเฟสนะฮะ
เคนครับ
เฟสแล้วก็สกายแล้วก็โอนเอ็นวินนะสวัสดีระหว่างวันนี้สวัสดี
โอเคพอแล้วครับ เอ้ยโอเคครับ
อ้าวเคว
นี่คือเฟซของผมนะครับอันนี้คือเฟซของอันนี้ของไอ้นี่เฟซของ
นี่คือ เฟส เฟซของผมนะ
เจ้าของเซิร์ฟโอ๊กนะครับอันนี้เซิร์ฟเราเจ้าของเซิร์ฟเทนนะครับ อันนี้สกาย
แล้วนี่ก็สกายนะครับ
ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย